บอกต่อ เพราะใช้เองแล้วดีมาก น้องบราวนี่เป็นอะไรไม่รู้แผลผลุแตกมาใหญ่จนเห็นกระดูก เราใช้เพียง 3-4 วันแผลดีขึ้นทุกวันเห็นได้ชัด เนื้อเริ่มมาคลุมกระดูกและแผลเล็กลง เล็กลงทุกวัน ไว้วันที่น้องแผลปิดสนิทจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งด้วยนะคะ ใครเคยเจอปัญหาแบบเราเหล่านี้บ้างคะ สัตว์เลี้ยงหมาแมวขนร่วงเป็นหย่อมๆ คัน เกาไม่หยุด จนผิวหนังอักเสบ เห็บหมัดกวนใจ แผลเล็กๆ จากการเกาหรือโดนข่วน
อย่า
กลิ่นไม่พึงประสงค์จากผิวหนัง ใครกำลังมองหายาดีต้องดูคลิปนี้ให้จบ
อย่าเบานี่
ครีมบาล์มสมุนไพรบรรเทาโรคผิวหนัง ขี้เรื้อนสุนัขแมว
เบานี่อย่า
เชื้อรา ยีสต์คันเกา
เบานี่อย่า
มีอย.ถูกต้อง น้ำหนัก
อย่าเลีย
20-50 กรัม
เลียได้เหรอลูก
หมอไทยทำเอง ปลอดภัย 100% ไม่มีสารเคมี ไม่ก่ออาการแพ้หรือระคายเคือง ใช้ได้กับสุนัข แมว กระต่าย แฮมสเตอร์ และสัตว์เลี้ยงอื่นๆ น้องเลียได้ไม่เป็นอันตราย ช่วยบรรเทาอาการคัน เกา ผิวแดง ผื่น เชื้อราและขี้เรื้อน
อย่า
สมานแผล
เบานี่อย่า
เรียกเนื้อระคายเคือง ลดการอักเสบ
อยู่เฉยๆลูก
พร้อมฟื้นฟูผิว ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
เบานี่
เช่น ไพล ขมิ้นชัน ผิวมะกรูด มะคำดีควาย บอระเพ็ด สบามอน และอีกหลายชนิด ป้องกันและไล่เห็บหมัดได้อย่างธรรมชาติ ใช้ง่ายทาได้โดยตรง
Look how happy they are with this new pet shampoo.
ไม่ทำร้ายผิวสัตว์เลี้ยง สุขภาพผิวและขนที่แข็งแรงขึ้น วิธี ใช้
Look how happy they
ทาบางๆบริเวณที่มีปัญหา เช้าเย็นโดยไม่ต้องล้างออก เพื่อน้องอยู่กับเราอย่างมีความสุขทุกวัน ปักพิกัดร้านไว้ให้บรรดาแม่ๆทั้งหลายแล้วนะคะ ที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือค่ะ